ทุกคน อันนี้ Maamamm Vlog ไม่รู้ว่าจะได้ลงเป็น EP 2 หรือ EP 3 นะคะ เนื่องจากตอน EP 1อ่ะ เราบอกว่าถ้าเรา กดบัตรคอนได้ใช่ไหมเราจะงดชาไข่มุก แต่เราอ่ะมีบนอย่างอื่นไว้อีก เมื่อกี้รถมานะคะได้ปิดกล้องไว้ก่อน เราบนหลายอย่างมาก บนทั้งหลาน บนทั้งกุมาร แล้วบนตัวเองงดชาไข่มุก ไว้ผมยาวห้ามทำสีผมอะไรเงี้ย เดี๋ยวเราจะเริ่มไป แก้บนกัน เราไม่สบายนิดหน่อยนะคะ เลยเสียงเป็นงี้ อาจจะเป็นหลาย ๆ วันรวมกันนะ ว่า เซเว่นไม่กล้าถ่ายคนเยอะดูสภาพเน่ามาก เดี๋ยวเข้าไปกัน เดี๋ยวมาดูกันว่า ได้อะไรบ้าง นี่บนไว้ว่าน้ำแดงขวดใหญ่2 ขวด
แล้วขนมอีกนิดหน่อย ถ้าเป็นนี้มา เราซา ขนมให้กันนะ เดี๋ยวจะเปิดขวดใหม่ถามว่าต้องหลอดใหม่ไหม
นี่หลอดมาแล้ว เรียบร้อย จ้ะ เสร็จแล้วหนึ่ง ยัง บ๊ายบาย การแก้บนของเรายังไม่จบ เหลือเลี้ยงไอติมหลาน เดี๋ยวพรุ่งนี้จะพาหลานมาเลี้ยงไอติม แล้วก็ก่อนหน้านี้ ซื้อปืนฉีดน้ำให้หลานตัวจิ๋วไว้ เดี๋ยวขึ้นรูปตรงนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้พาหลานมากินไอติม ตอนนี้เรากำลังเดิน ไปรับหลานที่บ้านนะคะ ไม่มีคนไม่กล้าพูด คืออาการของเด็กดีใจที่ได้ไปเวเกตใช่ไหมเฟีย เฟียจะไปไหน
เดี๋ยวไม่เก็บ
นี่เราถึงเว
อยากไปลงไข่มุกทอ
เกตแล้ว เราคุยกันว่าไอติมนะ
ไปลงไข่มุก
คือเราคุยกันไว้เราจะกินไอติมไปมาคนนี้อยากกินอะไรนะชาไข่มุก
ไปลงไข่มุก
แต่เกินงบไม่ให้ค่ะ บังคับไปกินไอติมเหมือนเดิม แต่คนนี้ทำอะไรคนนี้กินอะไรเนี่ย
เรียกไข่เล่น
ไม่ของเล่น
เรื่องของเล่นอ้าวไม่กินเหรอ
กินไข่ กินไอติม
กินไอติมกินไอติมอะไร อ่ะเอา คนหนึ่งกิน KFC เดี๋ยวอีก2 คนก็จะไปอีก2 ร้านเฮ้ ขอบคุณค่ะนี่ไงพี่ไปแล้ว
ไม่อยากเอาไอติมเลย
ชอบกิน soft serve ร้านนี้มากมันชื่อร้านอะไรไม่รู้ออกเสียงไอ้จะสวยตัวเนี้ยเขาชอบอยากเข้ากล้องเอาไปกินไหม เดี๋ยวแปะอีกทีชื่อร้านอะไรไม่รู้จำไม่ได้อะที่มันคนก็แชร์ในทวิตเตอร์ชอบมากมันอร่อย มันจะเป็นแบบนมนม คืออร่อยไหมอันเนี้ย
ตอนแรกผมไม่กินไม่ใช่เหรอ
โอ้
อันนี้คืออะไร
ใหญ่ไปใหญ่ไป
วิใช้ช้อนผิดด้าน
เออ
โอ้โหอร่อยอร่อย
ไปได้ติมแล้ว คือกินร้านนี้บ่อยมากแต่ก็เรียกชื่อไม่ถูกสักทีนะ
อร่อยมาก
กินรสอะไรคะ
สตรอเบอรี่กับโยเกิร์ต
อร่อยไหมคะ
ซูเปอร์แมนกับโยเกิร์ต ไปกินไปได้ของก่อนแล้วไป
เอาเล่นของเล่นกับโอเคไป
ของเท้าไหน ไม่ใช่อยู่ข้างล่างข้างล่าง
นั่งรอตรงนี้นะเฟียไปเล่นก่อนเลย ตอนนี้เราก็แก้บอล <laughs> แก้บนเสร็จแล้วเรียบร้อย กินไอติมแล้วเรียบร้อย
อร่อยมาก
เดี๋ยวก็ในอนาคตเดี๋ยวมีกดบัตรอีก แต่รอบนี้ไม่บนหรอก ไม่พามาแล้ว
ทำเนี้ย
<laughs> กดได้แน่นอนกันรอบเนี้ย
จ้ะ
เฟิร์สกำลังนั่งมองดูอะไรสักอย่างอยู่ตอนนี้อย่างมือลอย
อะไร
สิ่งที่ทำประจำตอนมาวิเกตนะคะ นวดค่ะ หลานก็นวดด้วย3 คนเลยเราด้วย แต่รู้สึกว่ามันไม่ค่อยจืดแล้วอะ หรือเราด้านชากับเครื่องนวดนะ ตอนนี้เรากำลังอยู่ที่ไหนคะน้องเปีย
ฮาจิบัง
ชีวิตเกต
เอาเบา
ฮาจิวังฮาจิบัง
อาชีชีวิตเกต
เบาเบา เออใช่เวเกตถูกแต่ตอนนี้เราอยู่ร้านฮาจิบังราเมง
ที่หาที่บ้าน
เปียกกินอะไร
กินไฟ
กับอะไร
แล้วก็ กับ กับ แต่พี่
พอแล้วบ๊ายบายบ๊ายบายเดี๋ยวถ่ายอาหารที่ยา
พอแล้ว
เอามือปิดกล้องไง ไม่ถึง เด็กดื้อโดนตีอ่ะโอ้ ทำดีๆ คนอื่นมองแล้วเห็นไหม
จะถ่ายรูป
แจกจ่ายน้ำ
เย็นอ่ะ
เออเบาๆ
บ้านโรงเรียนกิน
พูดเบาๆพูดเบาๆเดี๋ยวคนอื่นมองอีก
ไปกินไฟ
รอก่อนรอก่อน เดี๋ยวเป็นฝ่ายมา มีเด็กกำลังห่วงโค้ก มันสารแนมาแกมันจะมีคนสารแนเข้ามาในกล้องอีกแล้วเมื่อกี้มันกำลังจะเดินมาแล้วมันกำลังจะเดินมาแล้วมันกำลังมาแล้วมันมาแล้ว
เฮ้ย
พอแล้วไปนั่ง
น่าเกลียด ดี
ไอ้ของพี่แหม่มอ่ะครบแล้ว
อันนี้
เดี๋ยวนั่งลงแล้ว เนี่ยดูดิคนมันสวยนะขนาดทำนี้ยังสวย
อะไรอ่ะ กินอันนี้ไหมคะ
มีเด็กแย่งสาหร่ายแล้วเรียบร้อย ตัวค่ะอร่อยไหมคะ มันก็โอ้โหเล็บดำมากเลยนะคะทำอะไรมา ขโมยเยอะขโมยเยอะเอ้ยเดี๋ยวก็ไม่กินเส้นไง เอา เอา โอ้โหโซยค่ะ เอาคืนด้วย อะไรอ่ะ
โอ้โหน่าเกลียดมาก
เราไปกินบิงซูต่อ เห็นในเฟซอ่ะเขาแชร์ลงในเพจใช่ไหมมันน่ากินมากไม่แพงเอง70 80 90ประมาณเนี้ย น่ากินมากเดี๋ยวไปสั่งแล้วก็ถ่ายให้ดูค่ะ น่ากินมาก ทางนี้ร้อง Happy Birthday
หน่อย
Happy birthday to you.
Happy Birthday ใครเฟียส
Birthday เปียก
อันนี้มันเกิดเฟียสเหรอ
เออ
มั่วยังไม่ถึงเลย อร่อยไหมคะ
ขอโทษเขาอีกด้วย
ผมมาไปเฟียส เฟียสบอกว่า ไปทำวิ่งใช่ไหมเฟียสมันคือป้ายเลย นี่คือวิปครีมของเรา
กิน
กินตอนที่มันใกล้จะหมดนะเฟียส
อร่อยไหมคะ
อร่อย
เมื่อกี้หนูกินอันเนี้ย
ช้อนเรา
เด็กตีกันแล้ว จะบอก
แซ่บ
จะบอก ถามคนเล็กเด็กเป็นคนหลังกล้องตอบแล้ว
อร่อย
แคบ
แคบ แคบ
ร้านนี้ มีสาขาอื่นไหมไม่รู้ อร่อยมาก ไม่แพงด้วยที่เวสเกต
น่ารัก สวัสดี สวัสดีสวัสดี สวัสดีสวัสดีสวัสด
ดูตัวนิ่งจ้ะ
ี ขอมือหน่อย
ขอห้ามจ้ะ
เฮ้ยมาทำอะไรกันอุ้ยจุ๊บกันจุ๊บกันจุ๊บจุ๊บ
Prairie dog Prairie dog หรือ Prairie dog น้องซอนอูเดอะบอย ซอนอูอย่าดื้อสิ ดูมันดูมันดูมันเดินดูมันเดิน เมื่อกี้คือโซนสัตว์นะคะ แต่ก่อนเคยเห็นมันมีกำหนดวันเดี๋ยวนี้เห็นมีตลอดเลย ส่วนใหญ่ก็เป็นสัตว์ทั่วๆไปไม่ได้อะไรขนาดนั้น ชอบชั้นจีเวสเกตมากแสงสวยแต่ตอนเนี้ย
ใช่ใช่ใช่ค่ะทุกคน ทุกคน
เกิดสงคราม เด็กตีกัน ที่ผ่านมันคือร้านอะไรนะร้านเกี่ยวกับ
แล้ว
เด็ก
พวกแบบว่า DIY อ่ะ
แล้วเขาทำลูก
ไม่ใช่
เขาทำลูกโป่งอยู่เขาบอกว่า รับลูกโป่งให้ลูกได้นะคะคุณแม่แบบ <laughs> ฉันเป็นคุณแม่ตลอดเลยอ่ะ เหล่าผู้ร่วมชะตากรรม รอเด็กเล่นของเล่น ถ้ามันชูสองนิ้วเดี๋ยวก็ปิดก็ไม่เห็นอยู่ดีโอ้
หน้าบาน
กระจาย มันเป็นมุม เนี่ย
ไป
เลิกเล่นแล้วเอาเป็นไรอ่ะ โอ้พี่แอมหายเหรอ พี่แอมไปเข้าห้องน้ำไง โอ้เงียบเลยอ่ะ โอ้
ขอกินด้วย
กินป่ะ อยากกินน้ำพี่เปิ้ลไหม อุ้ยเปิดพุงทำไมอ่ะไม่อายเหรอ ตอนนี้อยู่บ้านแล้วนะคะเราลืม ถ่าย ปิดคลิปค่ะสรุปง่ายๆว่าเราบนไว้อะไรบ้างนะคือเรากดบัตรคอน TREASURE ได้ใช่ไหมเราบนขอกดได้วันอาทิตย์แต่ไม่ได้โซนที่อยากได้แต่เราก็แก้บนมานะคะสองคือหลานตัวจิ๋วบอกไว้ว่าจะซื้อ ปืนฉีดน้ำให้ซื้อแล้วแล้วก็สามก็คือเป็นไอ้น้องเพนะคะที่ชอบเข้ากล้องว่าจะพาไปกินติมวันนี้ก็พาไปกินแล้วเรียบร้อยแล้วก็ต้อง มันไม่จบที่ติมไงมันกินอย่างอื่นอีกเด็กไปด้วยเลยก็คือกินเยอะทุกทีเลยนะคะกันก็ตามนี้นะคะขอปิดคลิปนะคะว้ายว้ายว้ายโทรศัพท์ร่วง